กลุ่มนี้ ต้นใหญ่มาก นี่ หักดังโป๊ะๆเลยนี่จ้ะ เยอะมากก้อนนี้ นี่ ชอบใหญ่ๆก็จัดให้จ้ะนี่ นี่ มีทุกรุ่นให้เลือก จ้า ว้าว นั่นแหละนี่ โอ้ย ผักเสียนกะ กำลังขึ้นน้อยๆแต่บ่รู้ว่าเป็นผักเสียนรุ่นใดเนาะพี่น้องจ้าผัก มันสิมีแฝดผักเสียนนะพี่น้องจ้า มันคล้ายกันมากแล้วมันสิขึ้นช้าก็ผักเสียนอันนั้น ต้องเบิ่งตอนใหญ่อะพี่น้องว่า ว่าเขาสิแบบเป็นมารุ่นใด มันสิมีแบบรุ่น เป็นกอสิเป็นใบแต่บ่แต่บ่สูงอะพี่น้องจ้า มันอะใบกิน กินสิบ่มีกลิ่นดอกแต่ใบก็คล้ายกันมากเลยนี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ ใบคล้ายๆกัน เนี่ยเป็นเพียเต็มเยอะจ้ะนี่ เต็มนี้เลยจ้ะ ฉันต้องคอยเบิ่งกันว่า ว่าเขาเป็นอืมแต่เขาก็กินเหมือนผักเสียนล่ะพี่น้องจ้ะ นี่ ตรงนี้แมนเต็มหมดเลยจ้ะ รอเบิ่งว่าเขาใหญ่เนาะพี่น้องว่าแม่นผักเสียนบ่ เพราะว่า มันมีอีกอย่างหนึ่งมันสิมันสิเป็น บ่เป็นลำต้นขึ้นพี่น้องเป็นกอซื่อกอเป็นพุ่มอ่ะพี่น้องจ้ะ กอเป็นพุ่มมัน คล้ายๆผักเสียนแต่บ่แม่นจ้ะ เฮาคอยเบิ่งกันเนาะพี่น้องว่าเขาสิสูงหรือว่าเขาสิเป็นกลุ่มหรือเขาสิเป็นไอ้ เป็นกอน่ะพี่น้องจ้ะ หรือหรือว่าเขาสิเป็นกอพุ่มซื่อๆนะพี่น้อง ถ้าเป็นกอพุ่มซื่อๆนั่น คล้ายๆผักเสี้ยนแต่บ่แม่นจ้ะ นี่เต็มนี่เลยจ้ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะพี่น้องจ้ะฝนตกมาเขาก็สิขึ้นอยู่จ้ะ มาชมบรรยากาศ คลิปนี้ก็สิพา ชมบรรยากาศอยู่ในป่า เนาะพี่น้อง กับฟังเสียงนก ความเขียวชอุ่มของประเทศเยอรมันก็เริ่มมาแล้วจ้ะ หน้าร้อนก็สวยงาม นี่คือป่าผักกูดพี่น้องจ้ะ ป่าผักกูด ตรงนี้พี่น้องจ้ะเขาสิ เป็นต้นน้อยจ้ะ นี่ เขาสิบ่ต้นใหญ่ฉันก็เลยสิบ่เก็บ เขาเป็นรุ่นแบบกอน้อยๆขึ้นเต็มเลยจ้ะ สิพามาเบิ่งแฝดผักกูดเนาะพี่น้องจ้ะ แฝดผักกูดพี่น้องนี่นี่ เหมือนกันบ่จ้ะ เขียวเหมือนกันเลยจ้ะ แต่ขนเขาไม่เหมือนนะจ๊ะนี่ ขนเขาจะลูบบ่ออกเลยจ้ะนี่ นี่คือลักษณะแฝด ผักกูดเนาะพี่น้องจ้ะ แล้วเราไปเปรียบเทียบแฝดที่เอ้ย ไปเบิ่งผักกูดที่กินได้เนาะพี่น้องจ้ะ อืม ก็อยู่ นี่จ้ะมันก็อยู่ใกล้ๆกันพี่น้องงามบ่พี่น้องจ้ะ นี่ งามบ่พี่น้องขึ้นเต็มเลยเด้อนี่ นี่ ผักกูดที่กินได้เด้อพี่น้องสิเป็นจั่งซี้เด้อจ้ะ เวลาเราลอกออกปั๊บ นี่จ้ะไอ้ขนตรงเนี้ยเขาสิหลุดออก นี่ นี่จ้ะ นี่ นี่ คือตัวแฝดต่างกันบ่จ้ะ นี่ ขวามือแฝดเด้อจ้ะอ่ะ อันหนึ่ง ให้เบิ่งใกล้ๆเปรียบเทียบกัน นี่จ้ะ ขวามือตรงนี้เนี่ย นี่ ขวามือ ตรงนี้แฝดนี่ของแท้จ้ะนี่ของแท้ จะเป็นลักษณะแบบนี้จ้ะขนของกินบ่ได้ขนเขาสิลูบบ่ออกจ้ะนี่ ลูบบ่ออก ส่วนกินได้
พามาดูคู่
แฝด คู่แฝดผักกระเทียมพี่น้องจ๋า นี่คู่แฝดเขา ใบคล้ายกันมากเลยนะพี่น้อง นี่ แต่ว่า สังเกตแบบนี้เด้อพี่น้องจ๋า นี่ คู่แฝดเขา ลำต้นเขาสิแบบ เป็นเดี่ยวๆแบบเนี้ยพี่น้องจ๋าเนี่ยเดี่ยวๆบ่เป็นกอ นี่ นี่จะเห็นบ่สังเกตพี่น้องเขาจะเป็นเดี่ยวเดี่ยวเดี่ยวแบบนี้ ถ้าเป็น ผัก อ่า เขาเอิ้นหยังก็ลืม ถ้าเป็นกระเทียมป่าพี่น้องเขาสิเป็นกอ ต้นนี่เขาสิเป็น เดียวๆแบบนี้แล้วลำต้นเขาสิสีแดงๆแบบนี้จ้ะ นี่ แล้ว แล้วเขาจะไม่มีกลิ่นนะจ้ะ ผักไอ้ไอ้นี่คือคู่เหมือนเขา ดอกของเขาสิเป็น สีขาวพวงๆจ้ะนี่ ต้นเขาจะเป็นเดียวๆแบบนี้ นี่จ้ะนะ เดียวๆแบบนี้เลยจ้ะลำต้นสีแดงแล้วเขาก็จะเป็นเกลียวๆแบบนี้ถ้าเป็น ถ้าเป็นไอ้นี่เขาสิยุบเป็นกุ้มเป็นกอเนาะพี่น้องจ้ะนี่ นี่คือ อ่า แฝด ผักกระเทียมป่านะ ต้นลำต้นสีแดงนี่คือกินไม่ได้ด้วยจ้ะดอกเขาจะเป็นสีขาวหอมมีกลิ่นหอมจ้ะ นี่เขาจะขึ้นมาแต่เขาจะขึ้นช้ากว่ากระเทียมป่าหน่อยนึงนี่จ้ะใช่นี่ตรงนี้หมดเลย นี่คือ นี่คือคู่แฝดใครจะเก็บกินก็ระวังด้วยจ้ะพี่น้องจ๋านี่ ก่อนขึ้นใหม่ๆเขาจะเป็นเกลียวๆแบบนี้แล้วจ้ะนี่ เขาจะเป็นเกลียวๆแบบนี้แต่ถ้ากระเทียมป่าจะไม่เป็นแบบนี้กระเทียมป่าจะเป็นหน่อขึ้นมาเนาะพี่น้องจ๋านี่ เขา หน่อเขาเกิดเดี่ยวๆแล้วก็เป็นเกลียวๆจ้ะ ใบเขาจะขึ้นแบบเกลียวๆแบบนี้จ้ะ เดี่ยวๆแบบนี้เลยเนี่ยไม่เป็นกอจ้ะนี่ นี่คือแฝดนี่จ้ะนี่คือกระเทียมป่าดูพี่น้องจ๋าเขาจะขาวแบบนี้เลยจ้ะนี่ ต้นกระเทียมป่าแล้วเขาจะเป็นกอแบบนี้เห็นไหม เนี่ยจ้ะ นี่ลำต้นเขาก็จะขาว แล้วเรา ดอกเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ เราก็เด็ดดมดูก็ได้ เด็ดดูจะกลิ่นกระเทียมหึงเลยจ้ะเนี่ย กอเขาจะขาวๆแบบนี้ใบเขาก็จะเป็นแบบนี้นี่นี่คือกระเทียมที่กินได้เนาะพี่น้องนี่ดอกเขา สงสัยไอ้ เล็กๆแบบนี้เขาคงจะเกิดจาก ดอกเขาอะพี่น้อง เป็นดอกแล้วเขาก็จะบานแล้วเขาก็จะปลิวไป นี่จ้ะต้นเล็กๆนี้เนี่ยต้นเล็กๆเขา ถ้าถ้าเป็นใบนะเขาจะเป็นเกลียวๆขึ้นมาถ้าต้นเทียมปลาต้นน้อยเขาจะมีใบเดียวขึ้นมาแบบนี้นี่จ้ะ นี่ลำโคลำต้นเขาขาวๆแบบนี้นะจ๊ะแล้วนี่คือใบนี่คือดอกกระเทียม เรานี้ กลิ่นเขาก็ฉุนมากเลยจ้ะสัญลักษณ์เขาคือกลิ่นฉุนมากเลยจ้ะนี่กระเทียม อันนี้ฉันก็จะไม่เก็บฉันก็จะปล่อยให้เขาเป็นดอกแล้วก็เขาก็จะบานปลิวให้กระจายไว้ให้ฉันเก็บอีกปีน อื่นๆนะพี่น้องเนาะจ้ะ นี่จ้ะความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากพี่น้องจ้ะนี่ จ้ะ ต้นโคนขาวแบบนี้จ้ะ คู่เหมือน คู่เหมือน กระเทียมป่านี่พี่น้องจ๋านี่เขาจะขึ้นมาแบบนี้ แล้วเขาก็จะออกแดงๆแบบนี้ ส่วนต้นนั้นก็จะมีใบเดี่ยวขึ้นมา จะไม่มีแบบเกลียวๆหน่อแบบนี้ และสีเขาก็จะขาวนะพี่น้องนี่ นี่คือแฝดนะจ๊ะเกลียวๆขึ้นมาแบบนี้เลยจ้ะ เป็นหน่อแบบนี้ ส่วน กระเทียมป่าเขาจะขาวนะ เขาจะไม่แดงแบบนี้จ้ะ นี่คือคู่เหมือนนะจ๊ะ กลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ได้หลายแล้วจ้ะพี่น้องวันนี้ กะมาย่างออกกำลังกายพร้อมกับรับแสงแดดธรรมชาติพร้อมกันนะพี่น้องจ๋า กะลมเย็นไวๆ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามฉันด้วยจ้า